การละสังโยชน์สามจริงๆมีลงตามนี้นขอบรรดา,านพุพธบริษัทโปรดทราบว่าวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองพันห้ายสสิบสาก็ขอต่อเรื่องของหลวงพ่อนีมต่อไปวราการละสังโยชนสามเมลมเบื้งต้นตามนี้คือหนึ่งจิตมีความสุข เราคิดว่าเราตายเมื่อไร่ก็ตามเราจะไม่ไปอบายภมูมพราะการในสองจิตมีความรักอารมณ์พลันมากตอนนี้ยังเป็นยังเป็นสัญญาณสามอย่างหยาบต,าต่อมาก็จิตมีความละเอียดจิตมีอรมทรงตัว การละสัญญาตสามจริงๆมีลงตามนี้ขัาขอบรรดาท่านพูบริษยัทโ์รดทราบว่าวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองพหร้สิสาก็ขอต่อเรื่องของหลวงพ่อนีมต่อไปว่าการละสัญญาตสามมีลเบื้องต้นตามนี้คือหนึ่งจิตมีความสุข เขาคิดว่าเราตายเมื่อไหร่ก็ตามเราจะไม่ไปอบายูม์แต่การในสองจิตมีความรักอารมณ์นิพนธ์มากตอนนี้ยังเป็นยังเป็นสัญญาสามอย่างอยากต่อมาก็จิตมีความละเอียดจิตมีรมทรงตัวาากรรมมบดทั้งสิบประการคอหนึ่งไม่พูดคนหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ทำร้ายสัตว์แล้วก็ไม่ไม่รักไม่ขโมยของใครไม่ทำการเมสุเิชาจา์ไม่ดื่มสุรามีไรไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดสอดเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลแล้วก็จิตใจไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบทำ จิตไม่คิดจองล้างจองถานคือตัดพยาบาทจิตมีความเห็นตรงเฉพาะนิพพานอย่างยิ่งอย่างนี้เป็นอย่างกลางที่เรียกว่าประสดาบันอย่างกลางาอย่านละเอียดจิตจะมีรมสงบสงัดมากมีรมทรงตัวนิ่มนอนทุกอย่างไม่ต้องระวังต่อไปละสัน์สานจะเข้าถึงสกิทาคามี พอเข้าถึงก,กิทาคามีความอ่อนตัวเรื่องของความรักระหว่างเพศอ่อนตัวเรืองความโลภอ่อนตัวเองความโกรธอ่อนตัวเองความหลงจะมีขึ้น <c oughs> มันมีมั่งแต่มีความอ่อนตัวมากมันมีกำลังเล็กน้อยไม่หนักหนาไม่รุนแรงแล้วก็ในขั้นสุดท้าย ปลายของสกิทาคามีจิตจะไม่มีความรู้สึกในระหว่างเพศเลยจิตจะไม่มีความรู้สึกในความโกรธทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอารมณ์ละเอียดมากแต่ว่าบางบางท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเวลานี้เราเป็นพะอ,อ,อนมาคามีอันนี้ไม่ใช่ <c oughs> ต้องสังเกตว่านานๆไมอ่อเาสงปับนีบร้อยมันจะมีความรักโผล่ลงนิดหนึ่งเมื่อเมีอเราพาไม่พอใจโผล่เข้ามานิดหนึ่งแล้วก็ถูกตีกลับไปอย่างนี้เป็นพระอัสกิทาคามีละเอียดต่อมาเราก็ต้องศึกษาความเป็นพระอน,นางคามีถ้านาคามีการศึกษาทุกอย่างเราจะทิ้งชาติไม่ได้เด็ดขาด คำว่าชาญหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดว่าให้มันตรงตัวให้มันทรงจริงๆต้องการเมื่อไรต้องได้เมื่อนั้นทาไมต้องเป็นนั่งหลับตาทรงชาญการนั่งหลับตาทรงชาญเนี่ยไม่ใช่ของจริงการทรงชาญจริงๆคือไม่มีการหลับตาใช้กำลังใจได้ทันทีทันใดใช้กําลองชาญเข้าช่วยระงับเป็นกำลังป้องกัน ใช้มีดดาบฟันนั่นคือวิปัสนาญาณฟันต่อไปคือกามชันทะมันก็ฟันง่ายเสร็จแล้วนี่ความรู้สึกในการ,รมชันทะมันจะไม่มีอยู่แล้วเมื่อคิดถึงความจริงใช้กําลังพรหมิหารสีคือเมตตาหรือว่ากาสินสีกรสินสีแดงที่เขียวสีเหลืองที่ขาวอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เป็นพื้นฐาน แล้วหลังจากนั้นก็จับเอาสุภรมมถา,านขึ้นมาให้ร่างกายของคนและสัตว์เป็นสุปกปกในที่สุดก็จับสก,กายสก,กายยตทิฏฐิสก,กายยทิฏฐินี่ตัวนี้ตัวสำคัญมากก็คิดว่าร่างกายจริงๆไม่ใช่ของใครมันเป็นของโลกชาวโลกมันเป็นธาตุสี่ที่ประกอบเข้ามาด้วยกันเป็นร่างกายขึ้นมา มันเต็มไปด้วยความโศกผูกโศโครกความโกรธก็เช่นเดียวกันใช้พรมิหานสี่เขาตัดก็ใช้สกกาญาติติเขาห้ามหันในที่สุดเราก็เห็นว่าร่างกายของคนไม่เป็นที่ปรารถนาความโมโหโทโสความโกรธความเป็นมาไม่เป็นที่ปรารถนาของคนเราไม่มีความต้องการอย่างนั้นอารมณ์ก็ทรงตัว จิตจะมีความเยื่อเกีนมากขึ้นเชื่อความรักนิดหนึ่งในวัตถุก,ก็ดีในคนก็ดีในสัตว์ทั้งหลายก็ตามคำบรรักด้วยกิกเลสไปมีแต่รักด้วเมตตามีกําลังสูงมีเมตตาความรักก,กรุณาความสงสารมุมทุตามีจิตอ่อนโยนไม่จ้าได้เสียไครเวยขาวางเฉยตัวนี้มีกําลังแก่กล้า ถ้าเมื่อมีกำลังแก่กล้าความรัก,กระหว่างเพศไม่มีความโกรธไม่มีเราก็เป็นอนาคาม,มีมันก็เป็นของไม่ยากต่อไปก็ก้าวเข้าไปสู่ความเป็นอาราหันต์ตอนนี้ไม่มีอะไรหนักการเข้าในเขตความอมราหันนี้ไม่มีอะไรหนักเพราะเป็นการใช้ปัญญาอย่างเดียวแล้วเรียก,กัง่ายๆเดี๋ยวใช้ความฉลาด การเปีย่ยนแปลงให้ตัดรูปราคะคือตัดรูปฌานคาว่าตัดนี่มันมายความหมายความมาวาโยนทิ้งไม่ใช่ใช้รูปฌานและรูปฌานเป็นปกติรูปราคะอรูปราคะเราใช้ใช้ทุกวันทุกเวลาจะเป็นฌานขั้นไหนก็ตามฌานขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้าขั้นหกขั้นเจ็ดขั้นแปด เราชอบใจชายขั้นไหนเหมาะกับคำการละสมัยเวลานั่งคุยกันอยู่นี่อย่าน้อยที่สุดให้ทงชั้นที่สองแล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณดูไปด้วยฟังคำพูดของคนดูรูปร่างของคนดูภายนอกไม่พอต้องดูภายในภายนอกก็แก่ทุกวันสกปรกภายในก็สกปรก ก็คราความารูปประชานก็ดีรูปประชานก็ดีเรายึดไว้เป็นกําลังแต่ไม่หลงอยู่แค่นั้นถ้าหลงในรูปประชานแล้วรูปประชานสองอย่างก็ถือว่าหลงความโง่คนงโง่เท่านั้นที่คิดว่ารูปประชานแล้วรูปประชานเป็นของดีต่อมาก็ตัดมานะการถือตัวถือตนนั่นเป็นของไม่ยาก เราจะถือตัวถือตนเพราะอะไรเน่ยไม่ร่างกายของเรามันก็เลวมันเป็นธาตุสี่ที่เข้าประชุมกันมีการฐานที่สองเต็มวยความสกรปรกโสโครกเราหันไปดูร่างกายที่เป็นทิพย์ร่างกายเทวดาร่างกายนางฟ้าร่างกายผอมร่างกายพระอรหันและพระพุทธเจา้าที่ท่านิพพานแล้วดีก็ร่างกายนี้แล้วก็ต้องดูร่างกายภายในของเรา กายภายนอกมันสกปรกกายภายในเราผ่องใสไหมต้องดูร่างกายภายในให้ผ่องใสคล้ายพระอริยเจ้าวไว้เสมอเสมออย่างนี้เธอปรารถนาหุทธภูมิต้องทําตามนี้นะ <c oughs> ดูพระอริยเจ้าที่ท่าน,นิพพานไปแล้วดนพระอริยเจ้าที่ตายไปแล้วพระอริยจเจ้าเบืองต่อย่ารปโสดาบัน ท่านตายไปแล้วรูปร่างหน้าตาท่านสดสวยาง,งามขนาดไหนตัวร่างกายของเราสวยเหมือนท่านไหมร่างกายภายในคือว่าสีทาคามียนา,าคามมก็เหมือนกันเหมือนเหมือนท่านไหมถ้าไม่เหมือนท่านอย่างใช้ไม่ได้อย่างเร็วมากต่อไปก็ดูร่างกายพระอราหันต์ร่างกายอราหันต์ท่านสวยขนาดไหนร่างกายของเราสวยถึงขางน,นาดนั้นได้อย่าง ร่างกายภายในถ้ายังก็ถือว่ายัางเรายังเร็วมาก <c oughs> <c oughs> เราไม่เอาร่างกายของเราเข้าไปเปรียบกับพระพุทธเจ้าเพราะเวลานี้เราไม่ใช่พระพุทธเจ้าต้องทําอย่างนี้เป็นปกติถ้าเมื่อเราจิตเป็นอย่างนี้ความมณานะาทิฏฐิการถือเนื้อถือตัว,ตวมันจะมาจากไหน เราคิดว่าเราดีกว่าเขามันมีอะไรดีร่างกายเน่าร่างกายแกร่ร่างกายสกปรกก็ไม่ใช่ของดีร่างกายต้องตายเราคิดว่าเราเรวกว่าเขาเราจะเลวยังไงมันเรวไม่ได้เพราะว่ามันเท่าเขามันเน่ามันเปื่อยเหมือนกันเราคิดว่าเราเสมอเขามันก็เสมอไม่ได้ <c oughs> เพ่าร่างกายของคนย่อมคล้ายคลึงกันแต่ว่าจิตใจของคนไม่เท่ากันจิตใจของเขาอาจจะเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์ทีฉันก็ได้เป็นตัทิวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมเป็นพระอรหันต์ก็ได้ต้องดูภายในคือจิตใจใน่ร่างกายภายในเกอยควพอตัดอารมณ์ความรู้สึกสามอย่าง ว่าเราดีกับเขาเราเสมอเขาเราเลวกับเขาตัดตัดจนทิ้งไปเราไม่สนใจเขาเราสนใจแต่ตัวเราอย่างเดียวชำระก,กายภายในให้สะอาดให้สวยที่สุดเท่าพระอา,ารันท่านบอกว่าถ้าถ้าจิตเข้าถึงตอนนี้อารมณ์จะมีแต่ความเป็นสุขเจนทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นของธรรมดาไปหมด คนที่เขาแสดงความรักในเราก็าจงทราบว่าไม่ช้าเขาก็เกลียดเราเพราะมันเป็นของธรรมดาของชาวโลกถ้าเขาใครเขารักในเราเราก็จงอย่าดีใจใครเขากเกลียดเราเราก็อย่าดีใจเขาสเสรเญเราเราก็อย่าดีใจเขาดิ้นทาเราเราก็อย่าสะเทือนใจทำอารมใจเป็นสุข เขาบอกว่าในเมื่อถึงตอนนี้แล้วไม่ต้องไปคุมอารมณ์ใจอารมณ์ใจมันจะเป็นของมันเองถ้าต่อมาความเป็นทิพย์ของจิตที่เธอไปเรียนแท่านหนงมาแล้วใช่ไหมเขาบอกว่าใช่เขารับเรียนก็ท่านหนงมาแล้วเป็นของดีมากท่านปายก็ดีท่านหนงก็ดีเป็นพระดีมากท่านจงอีองหนึ่งนะ <c oughs> ท่านจงอีองหนึ่งเป็นพระดีมากเอาถอดแบบฉบับเขาไว ทั้งหมดนี้มีอารมณ์จิตเป็นทิพย์ผ่องใสมากถ้าการปรึกษาหารือกับพระโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์องค์ไหนก็ตามอมเทวดานางฟ้าก็ได้ที่ท่านมีความดีมีความรู้ยิ่งไปกว่าเราเราศรกษายกับท่านท่านบอกอะไรเราเชื่อแต่จงจำว่า เจดานางฟ้าพระก็ตามถ้า <c oughs> รูปพระใดๆอเ่งก็ตามเขายึดต้องสอนตามพระไตรปิฎกถ้าสอนผิดจากพระไตรปิฎกนั่นไม่ใช่เป็นมารต้อเราเองมารให้มากคำว่ามารแปลผู้ฆ่าเขาเข้า,ขามาทําลายความดีมารนี่รบกวนไม่ว่าใครแม้แต่องค์สมเด็จพระจอมใรคือพระพุทธเจา้า <c oughs> มันก็เคยเข้าไปรบก,กวนอยู่เสมอเสมเครื่องความวาทุกองค์ที่มาถึกษาที่นี่ความจริงความรู้จริงๆนี่ท่านปานสอนหมดแล้วท่านปานสอนไม่มีอะไรเหลือแต่ว่าที่ท่านปานให้กลับมาหาฉันนี่ท่านปานต้องต้องการให้ซ้อมจากฉันอีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจของเธอท่านปานในเป็นครูที่มีความฉลาดมาก ไม่ทนงตนว่าเป็นคนดีและไม่ทนงตนว่าเป็นคนรู้แต่ผู้เดียวแล้วเธอเธอก็ภคณะเธอทั้งสามองค์ก็เป็นลกศิษที่มีความสําคัญเพราะเชื่อครูทุกอย่างครูจะสอนแบบไหนก็เชื่อให้ทำอะไรก็เชื่อให้ไปอยู่ในป่าไปอยู่ในป่าใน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 ,ในป่าสิบประจันสนุกไหมเขาตอบว่าสนุกรับ ท่านตอบว่าท่านเลยบอกว่าคนที่มาคุยกับเธอทุกคนที่ป่าสิบพจันทร์เทวดากระนางฟ้าท่านนั้นใช่ไหมเขาตอบว่าใช่ <c oughs> แล้วต่อมาภายหลังบางทีเราเที่ยวเพลินเกินไปกลับมาสว่างเทวดานางฟ้ามาใส่บาตรให้ใช่ไหมท่านก็ตอบว่าใช่ท่านตอบว่าลีลานี้จงอย่าทิ้งท่านปานสอนดีแล้ว แต่ที่ฉันนี่สอนเฉพาะสังโยชน์สิทธิ์ท่านเนียมสอนทุกอย่างให้รูจร้จักเทวดารู้จักพระดีทั้งหมดจำเอาไว้แล้วก็ปฏิบัติให้ดี <c oughs> ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้ภายในไม่ช้าพวกเธอก็คนทุกข์แล้วก็จะรู้อะไรทุกอย่างได้แต่ความรู้ของพระจูร้อนตะวันให้มาก ถ้าคนเขามาถามดูสีหน้าคนดูใจเขาถ้าถามเพื่อลองใจลองภูมอย่างนี้ก็ใช้แบบฉันธรรมดาธรรมดาก็แล้วกันฉันก็ทําตนเองเหมื่นคนบ้าเพราะท้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนบ้าในโลกนี้มีมากคนบ้ามันมาหาฉันฉันก็ต้องบ้าตอบถ้าคนดีมาหาฉันฉันก็ดีตอบ อย่างพวกเธอเนี่ยอาจารย์เธอดีแล้วเธอก็ดีตามอาจารย์ท่านต้องดีตอบวิชายอย่างนี้ฉันไม่เคยสนใครมาก่อนนอกจากท่านนอกจากท่านปานก,กับท่าน,นาหนงเขาสอนมาก่อนแค่พุโทโธธโมสัสงโฆก็ดีทมถทไปเพราะว่าเขาถือว่าท่านนั้นดี แต่คนที่ต้องการที่สุดขุงความดีมีน้อยเหลือเกินหลังจากนี้ไปพวกเธอจงไปพักและรักษากำลังใจให้ดีจงอยู่ที่นี่สิบห้าวันในเวลาสิบห้าวันนี้ถ้าสงสัยอะไรถามฉันได้หรือว่าถ้าเธอคิดว่าเธอไม่สงสัยถ้าเธอมีกำลังใจคิดพลาดไปฉันจะบอกให้ ก็ลงขว่าวกราบท่านก็ออกมาออกมาก็คุยกันว่าเอ๊ะที่องค์เมื่อกี้นี้ไม่ใช่หลวงพ่อเนียมนี่นะเราเห็นหลวงพ่อเนียมนั่งเฉยๆองค์นั้นมาคลุมแล้วคุมรูปร่างหลวงพ่อเนียมแล้วก็พูดไพเราะมากผิวเหลืองคล้ายจีวรสดสวยหน้าตาดีมากตาเขาใสริมที่ปากเขาแดง เหมือนกับพระพุทธเจา้าที่เราเห็นทั้งสามองค์ก็ตอบว่าเหมือนกันก็เลยคุยกันบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราก็พบพระซ้อนพระกัแล้วเอาไปหาหลวงพ่อนหนงก็พบพระซ้อนพระเรามาหาหลวงพ่อนเนียมเราก็พบพระซ้อนพระเ <c oughs> มื่อคนอย่างพวกเราจะมีวาสนาว่าเรามีเป็นพระซ้อนพระนั้มาหราือเปล่าก็ไม่ทราบ คุยกันแล้วก็มาที่พักเมื่อมาที่พักก็อาศัยธรรมปีติปีติมันมากความสดชื่นมันมากก็นั่งใครค่ควรกรรมาานคุยกันคุยกันเรื่องความเป็นมาของธรรมะที่รพระเนียมสอนทั้งสัญญดสิบแล้วก็กําลังคุยกันก็คุยอยู่ประมาณตีสองเสียงแลพระเนียมร้อนตะโกนมาบอกเออทั้งสามองค์คุยกันถูกแล้วนะ คิดอย่างนี้ถูกวิปัสนาญ,ญาณไม่ใช่เฉพาะเอาไปนั่งคิดคนเดียวต้องคุยกันตามนี้เ <c oughs> <c oughs> วลาที่เราคุยกันเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากเิแต่เราก็มีความสุขแต่ว่าเวลานี้มันตีสองแล้วนี่คุณจิตใจมันจะเพลียเกินไปพักผ่อนใช่นะเวลาพักผ่อนจิตจับอนาปานุสติกรรมฐานจับพระองค์ที่เธอเห็น แใ่ ek, ความจริงท่านร้องตะโกนท่านพูดเสียงดงัดงๆมาจากโกติของท่านนะเพระที่องค์ที่องค์ที่พบกเธอทั้งสามองค์เห็นนั่นคือไม่ใช่ฉันนั่นคือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านสมกายฉันแล้วก็ใช้เสียงท่านพูดแต่เสียงก็ไม่เหมือนเสียงฉันพวกเราก็ดีใจก็ต้องเชื่ออาจารย์ต่างคนต่างกระลุกแยกกันไปพราที่สัถึงมอน เริ่มตะแข่งขวาจับปนาปานุสติเชื่อถ้าบอกว่าอย่างนั้นถูกแล้วจิตจับพระเป็นอารมณ์นี่ก็จับถึงพระพุทธเจ้าองค์นั้นพอเดียวเดียวก็หลับพอหลับพอตีสีก็ตื่นตื่นขึ้นมาก็จะเริกรรมฐา,านทั้งกรลังนอนพอรู้สึกตัวพับจิตก็จับปนาปานุสติให้กำลังชานให้มีการทรงตัว ไม่เฉพาะอย่างยิ่งเรื่องฤทธิ์ไม่ใช่เรื่องของพวกเราเราไม่เรียนกันเรื่องฤทธิ์เพราะว่าพระพุทธเจ้าห้ามแต่ว่าตอนเช้าพวกเราก็ไปบินดาบาตไปในป่าชาพเพราะว่าเดี๋ยนสั่งตามนั้นเพราะทำมันปกติพอไปถึงป่าชาแล้วก็เอาต้นไม้เอาใบ,าบาแขวนกับต้นไม้ เดียนหลับตาจับอนาปานสติขบุธธานุสติประเดียวเดียวก็มีเสียงบอกว่าไม่ต้องแล้วไม่ต้องหลับตาล็อกลืมตาก็ได้ชินกันแล้วนี่นะก็ลืมตาขึ้นมาเห็นพรหมเทวดาที่รักษาวัดอยู่ท่านก็บ,บอกว่าเวลานี้เทวดากำลังพางเข้ามาพร้อมแล้วท่านเปิดว่ายเขาจะใส่บาท ทุกคนท่านเราใส่บาตรแต่ว่าท่านมาในรูปร่างของชาวบ,บ้านธรรมดาธรรมดาแล้ว,ว่าข้าวที่นำมากินนะั่นคือข้าวสีเหลืองไม่มีกลับเป็นของธรรมดาเมื่อปฏิบัติอย่างนี้ทุกวันแล้วว่าฉันข้าวไปแล้วก็มานั่งคิดว่าท่านทุกคนที่ใส่บาตรเรานี่เดิมท่านก็เป็นมนุษย์อย่างเราเวลานี้ท่านตายจากความเป็นคนไปแล้วเราก็ต้องตายเหมือนกัน <c oughs> แต่ว่าท่านตายแล้วท่านเป็นเทวดาเราตายแล้วเราจะไปไหนถ้าอย่างเลวเราก็อยากเป็นเทวดาเพราะเราไม่ลงนรกอย่างกลางเราก็อยากเป็นพรหมอย่างดีที่สุดเราก็อยากเป็นพระอรหันต <beautifully S 2> <The> ์บริพานก็พอลึกพอพูดพอนึกอย่างนี้ท่าน้นพเนียมบอกรุ่นนบอกว่าตอบท่านตอบจะยินเสียงบอกว่าถูกแล้วถูกแล้ว ต้องเป็นอย่างนั้นอันดับแรกต้องจับความเป็นเทวดาให้ได้ก่อนแลาวเวลานี้เธอกินข้าวของเทวดาเธอต้องเป็นเทวดาได้แน่เพราะเทวดายอมรับอย่าทิ้งความดีนี้เสียแล้วการที่สองตั้งใจว่าถ้าหากว่าเลยจะเทวดาเราจะไปเป็นหมต้องจับกำลังพลให้ได้โดยการทรงชานทั้งแปดอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งให้ทรงตัวเวลาก่อนตายไม่ต้องผงแปลกชานในเวลาเข้ามันต้องเข้าเรียงลำดับจับเอาจ้ำจุดที่เราต้องการทันทีทันใดา้การใช้ชานเรียงลำดับต้องใช้เป็นปกติเป็นการฝึกเข้าไว้ชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดต้องฝึกให้คล่องจนกระทั่งไม่มีอารมณ์ขัดข้อง หลังจากนั้นจับวิปัสสนาย่างคือสัญญาสิบย่าไปจับทรงเดชมันจะปนเปื้อนไปการจับทรงเดชที่ปนเปื้อนเป็นของไม่ดีจับให้ทรงตัวหลังจากนั้นเราก็ปล่อยใจตามสบายสบายข็ารที่ปล่อยใจตามโบติก็ดูรับใจเวลาไหนใจละผิจดจากสัญญาสิบบ้าง ถ้าคาดจากสัญญยติสิบข้อไหนก็ต้องต้องถือว่าเวลานั้นเราเลว <c oughs> จงจำนิตัวเองว่าเราเลวในสัญญาทั้งสิบประการต้องไม่มีในเราความจริงแล้วมันมีเราต้องทําให้มันไม่มีมันมันจะมีแล้วก็ฝืนไม่ให้มันมีมันก็ต้องต่อสู้กันแบบนี้ไม่ใช่เราก็ชนะ ในที่สุดในเมื่ออยู่ครบถึงสิบห้าวันถ้าก็บอกว่าสององค์นี้ตัดจะสามารถตัดสังโยธาได้แล้วนะแต่ว่าสำหรับเธอพระริอัตมากำลังก็เทียบเคียงสังโยธาเพราะเราปรารถนาพุทธภูมิต่อไปก็เร่งรัดสังโยอีอห้าให้จิตมาละเอียดจริงๆ ในเมื่อถึงว่าละท่านท่านกลับก็าลาท่านกลับกราบด้วยความเคารพถ้ากลาับเรียกทว่ากับผมจะมีโอกาสมาหาหลวงพ่อใหม่ขอรับท่านบอกเธอไม่มีโอกาสมาพบฉันอีกเพราะฉันนี่ไม่ช้าฉันก็ตายแล้วร่างกายคือขันห้ามมันตายเพราะฉันจะไปอยู่บ้านฉันแล้วท่านก็ชี้ให้ดู เพราหลังเนี่ยบ้านฉันฉันเตรียมไม่นานแล้วพวกเธอเคยเห็นบ้านเธอไหมท่านก็บอกว่าไม่เคยสังเกตท่านบอกต้องสังเกตต้องเตรียมเราจะไปอยู่ที่ไหนต้องเตรียมที่นั่นเวลานี้เธอต้องการอะไรก็บอกท่านบอกว่าต้องการนิพพานท่านหัน่มาถามอาตมาบอกว่าเธอไม่ต้องการพุทตภูมเลย พะพุทธภูมิก็เอานิพพานก็เอาถ้ายัางไปนิพพานไม่ได้เราไปพุทธภูมิไปพุทธภูมิได้เราก็เราก็ไม่อานิพพานเ็อบอกว่าทําไมถึงเป็นคนสองใจก็เลยบอกท่านบอกว่าเราพวกปานชวนไว้ <c oughs> ่านก็เลยบอกว่าท่านท่านปานจะชวนหรือไม่ชวนก็ตามเธอก็ต้องทําหน้าที่พุทธภูมิไปจนกว่าจะตาย ต่อไปเบื้องหน้าเธอจะมีภาระหนักเรื่องการสอนพระกรรมฐานยามศึกษาให้ละเอียดยามหาแนวาทางสอนให้ง่ายที่สุดเพราะว่ามนุษย์ที่ติดตามเธอมาเกิดมีมากเธอยังเป็นหนี้เขาถ้าถึงอะไรก,ก็ดีบ้านหลังนี้ท่านชี้เลยบ้านหลังนี้ที่มีบ้านสามหลังและมีหอยละคางอยู่ข้างๆมีรั้วเป็นเพชร เป็นสีคล้ายเพชรประดับทองมีสาป,ปกขนีมีต้นมีมีแท่งแก้วและมีต้นไม้แก้วมีบริเวณกว้างเป็นบ้านสามหลังบ้านสำหรับเธอเพราะในฐานะเธอปรารถนาพุทธภูมิมาก่อนแต่ว่าพุทธภูมิของเธอเ้ต้องลาถามว่าจะลามา่อไรแต่บอกว่าลาอายุประมาณสี่สิบปีสักเศษนิดหน่อย ถามว่าทาไมต้องลาาบอกว่าเป็นไปตามสัญญาสัญญาเดิมมีอย่างไงต้องะะปฏิบัติตามนั้นก่อนที่จะมาเกิดเพราะอะไรเราสัญญากันไว้ตอนที่เธอลาพุทธภูมิเธอจะสังเกตได้ว่ากรรมาฐานนั่นจะแพร่หลายมากจะมีคนจเจริญกรรมาฐานมากถ้่การสอนกรรมาฐานของคนบางคน บางทีก็เป็นแค่เห็นภาพเล็กภาพน้อยก็บอกว่าสำเร็จแล้วทีนี้มันใช้ไม่ได้มีก็มีหลายท่านที่สอนถูกแล้วก็มีหลายท่านที่สอนไม่ถูกเื่าคนของทนคน,คนที่จะมาเรียนกับเธอก็เป็นคนของเธอไม่ใช่คนคนอื่น <c oughs> เธอก็แนะนำชำระหนี่เข้าไปอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่าเก้าสิบกว่าร้อยกว่า อีตอนกว่าๆเนี่ยสำคัญมันจะตายตอนกว่าเจ็ดสิบมันก็ยังไม่ตายจะตายจะตายกว่าก็ต้องตายเจ็ดสิบกว่าพอถึงแปดสิบมันก็ไม่ตายก็ตายแปดสิบกว่าถ้ากว่าแปดสิบไม่ตายก็เก้าสิบยังไม่ตายเพราะต้องตายเกินเก้าสิบเก้าสิบกว่าไม่ตายก็ถึงร้อยถึงร้อยยังไม่ตายต้องตายตั้งกว่าร้อยก็เลยบอกท่านบอกถ้าจะไม่ไหว ขอเวลาทักสองปีพอไหมบอกว่าเรื่องเวลาเนี่ยมันเป็นสัญญาเดิมไม่ใช่เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของเธอเธอจงอย่าสนใจกระดังก่ยมันจะตายเมื่อไรก็ช่างของมันเถอะเราทําให้ถึงที่สุดของกาลังใจก็แล้วกันพระบรรดาท่านพุทธบุตรศัตุูท่านพอถึงตอนนี้เวลาหมดก็ขอลาท่านก่อนพ่อลาก็ลาพ่อเหนยงกราบวัดพอดีขอขอ,ขอความสงสวสดิ์พิพัฒนามงคนนนลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธสาวนิกชนทุกท่านสวัสดี